พระธรรมกันดารวิถีบทที่ 22 ข้อ 1 ถึง 20 แล้วคนอิสราเอลก็ยกออกไปตั้งค่ายอยู่ณที่ราบโมอับฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนที่เมืองเยริโค ฝ่ายบาลากบุตรสิปโปได้เห็นการทั้งปวงซึ่งอิสราเอลได้กระทำต่อคนอโมไรต์ ทั้งโมอับก็ครั่นคร้ามต่อชนชาตินั้นนักหนา เพราะเขามีคนมากด้วยกัน โมอับกลัวคนอิสราเอลลานทีเดียว จึงพูดกับพวกผู้ใหญ่ของเมืองมีเดียนว่า คนเหล่านี้ทั้งสัตว์ของเขาจะมากินพืชผล ที่ล้อมรอบเราอยู่หมด เหมือนวัวกินหญ้าในนา ดังนั้นบาลากบุตรสิปโปผู้เป็นกษัตริย์เมืองโมอับในเวลานั้น ใช้ผู้สื่อสารไปยังบาลาอัมบุตรเบโอ ที่เปโทใกล้แม่น้ำในแผ่นดินอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของท่าน โดยกล่าวว่า ดูเถิดชนชาติหนึ่งออกมาจากอียิปต์เข้าแผ่คลุมผิวโลก กำลังพักอยู่ตรงข้ามข้าพเจ้า ขอเชิญมาเถิด ขอสาปแช่งชนชาตินี้ให้แก่ข้าพเจ้า เพราะเขาเข้มแข็งกว่าข้าพเจ้ามาก ชรอยข้าพเจ้าจะสามารถรบชนะเขา และขับไล่เขาออกไปจากแผ่นดินของข้าพเจ้าได้ เพราะข้าพเจ้าทราบอยู่ว่า ถ้าท่านอวยพรแก่ผู้ใดผู้นั้นจะเป็นไปตามพรนั้น และท่านสาปแช่งผู้ใด ผู้นั้นก็ถูกสาปแช่ง ดังนั้นพวกผู้ใหญ่ของเมืองโมอับกับพวกผู้ใหญ่ของเมืองมีเดียน ก็ถือค่าการทำอาถรรพ์นั้นออกไป ครั้นเขาทั้งหลายมาถึงบาลาอัม ก็บอกคำของบาลากแก่เขา บาลาอัมกล่าวแก่คนเหล่านั้นว่า คืนนี้จงค้างที่นี่ก่อน เมื่อพระเจ้าตรัสอย่างไรแก่ข้าแล้ว ข้าจึงจะนำคำนั้นมาแจ้งแก่ท่านทั้งหลาย ดังนั้นเจ้าเมืองแห่งโมอับจึงยับยั้งอยู่กับบาลาอัม และพระเจ้าเสด็จมาหาบาลาอัมตรัสว่า คนที่มาอยู่กับเจ้าคือผู้ใด บาลาอัมทูลพระเจ้าว่า บาลากบุตรสิปโปกษัตริย์เมืองโมอับ ได้ใช้เขาทั้งหลายมาแจ้งแก่ข้าพระองค์ว่า ดูเถิดชนชาติหนึ่งออกจากอียิปต์มาแผ่คลุมผิวโลก ขอเชิญมาเถิด ขอสาปแช่งเขาทั้งหลายให้แก่ข้าพเจ้า ชรอยข้าพเจ้าจะรบชนะเขา และขับไล่เขาออกไปได้ พระเจ้าตรัสกับบาลาอัมว่า เจ้าอย่าไปกับเขาทั้งหลาย เจ้าอย่าแช่งชนชาตินั้น เพราะเขาทั้งหลายเป็นคนที่ได้รับพร รุ่งเช้าบาลาอัมก็ลุกขึ้นกล่าวแก่เจ้านายของบาลากว่า จงกลับไปยังแผ่นดินของท่านเถิด เพราะพระเจ้าทรงปฏิเสธมิให้เราไปกับท่าน เพราะฉะนั้นเจ้านายแห่งโมอับ ก็ลุกขึ้นกลับไปหาบาลากกล่าวว่า บาลาอัมปฏิเสธไม่ยอมมากับเรา บาลากส่งบรรดาเจ้านายไปอีกครั้งหนึ่ง มีจำนวนมากกว่า และมีเกียรติยศมากกว่ารุ่นก่อน เขาทั้งหลายมาถึงบาลาอัมกล่าวแก่ท่านว่า บาลากบุตรสิโปกล่าวดังนี้ว่า อย่าให้มีอะไรขัดขวางท่านที่จะไปหาข้าพเจ้าเลย เพราะข้าพเจ้าจะให้เกียรติแก่ท่านอย่างสูงแน่ ท่านจะให้ข้าพเจ้าทำอะไร ให้ข้าพเจ้า จะกระทำตาม ขอเชิญมาสาปแช่งชนชาตินี้ให้แก่ข้าพเจ้า แต่บาลาอัมได้ตอบคนใช้ของบาลากว่า แม้ว่าบาลากจะให้เงินและทองเต็มบ้านเต็มเรือนของท่านแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกระทำอะไรนอกเหนือพระบัญชาของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของข้าพเจ้าไม่ได้ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ บัดนี้ขอท่านยับยั้งอยู่ที่นี่สักคืนหนึ่งก่อนด้วย เพื่อข้าพเจ้าจะทราบว่าพระเจ้าจะตรัสเพิ่มเติมประการใดแก่ข้าพเจ้าบ้าง และพระเจ้าเสด็จมาหาบาลาอัมในกลางคืนตรัสแก่เขาว่า ถ้ามีผู้ชายมาเรียกเจ้า จงลุกขึ้นไปกับเขา แต่เจ้าจงกระทำตามที่เราสั่งเจ้าเท่านั้น เอเมน พระคำวันนี้นะครับก็ อ่านแล้วนึกถึงคำพูดหนึ่งในพระคัมภีร์ที่บอกว่า เราจะปรนนิบัติพระเจ้าและปรนนิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้ นะครับ ในเวลานี้เนี่ยเราเห็นว่า บาลาอัมเนี่ยคือ วางตัวเหมือนกับเป็นคนที่ฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้านะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่า แต่ว่าในใจของบาลาอัมเนี่ยคือ มันก็ยังมีความอยากได้ เงินทองอยากได้เกียรติ ที่ทาง บาลาก ส่งมาเสนอมานะครับ บาลาอัมเป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นและให้เราได้ระมัดระวัง ที่เราจะไม่เป็นคนที่เหมือนกับว่า ทำ ทีเป็นเหมือนเชื่อฟังพระเจ้านะแต่ว่า จริงๆแล้วไม่เชื่อฟังนะครับเราได้เห็นว่าครั้งแรกเนี่ยโอเค บาลาอัมผ่านนะที่เขามาเสนอนะ ก็เขาเป็นแบบอย่างให้เราได้นะที่พี่น้องบอกว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องถามพระเจ้าก่อนนะ จริงๆในเรื่องนี้จริงๆเขาขอให้ไปแช่งเนี่ยจริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเรื่องที่ไม่ดีอยู่แล้วแหละอันเนี้ยถ้าเป็นคนที่รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ยก็คงจะรู้คำตอบตั้งแต่ก่อนที่จะ อธิษฐานด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็คืออยากจะ ในข้อนี้ก็อยากจะเพิ่มเติมว่าบางทีไม่ใช่เฉพาะเรื่องที่ไม่ดีบางครั้งเรื่องที่ดูเหมือนว่าเอ้ยดูเหมือนเรื่องที่มันดีนะดูเหมือนเรื่องที่มัน ก็ใช่อ่ะแต่ก็เราก็ควรได้จะถามพระเจ้านะครับเพราะว่า พระเจ้าบอกว่า พระองค์จะให้เราได้รู้ว่าอะไร ดีนะอะไรเป็นที่ชอบพอพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม บางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนดีเนี่ยมันก็ดีนั่นแหละแต่มันอาจจะยังไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าสำหรับเรา มันอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรานะอันนี้ก็เพิ่มเติมนะว่าไอ้เรื่องที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราควรที่จะอธิษฐานถามพระเจ้าทุกครั้งนะเป็นเรื่องที่ดีโดยเฉพาะเรื่องการตัดสินใจหรือเรื่องอะไรที่สำคัญของชีวิตนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันถ้ามันดีมันก็ทำได้ทั้งนั้นนะมันก็ดีนั่นแหละนะแต่อย่างที่บอกว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่น้ำพระทัยสมบูรณ์มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นน้ำพระทัยหรือมันไม่ใช่สิ่งที่ดียอดเยี่ยมสำหรับชีวิตของเรานะถ้าเราจะฟังพระองค์ให้ละเอียดนะให้ในทุกเรื่องเนี่ยพระองค์ก็จะนำเราให้เราได้รับในสิ่งที่ดียอดเยี่ยมของพระองค์นะครับนะทีนี้ประเด็นก็คือเราก็เห็นว่า มันก็มีการต่อสู้นะบางครั้งเราตัดสินใจแล้วนะ เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเชื่อฟังพระเจ้าเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะทำในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้า แต่เราก็ต้องเห็นนะว่า ศัตรูมันก็พยายามที่จะล่อลวงเรา เหมือนกับบาลากนะเขาก็ไม่ได้ยอมรับคำปฏิเสธ ง่ายๆนะก็ส่งคนมาเพิ่มให้ดูมีเกียรติมากขึ้นมีทรัพย์สินเงินทองมีผลตอบแทนให้มากขึ้น นะครับแล้วสุดท้าย บาลาอัมก็ ตกหลุมพรางจนได้นะครับในชีวิตของเราก็เหมือนกันเราเองต้องระมัดระวังที่พระเจ้าบอกว่าให้เราระวังตัวให้ดีนะอย่าคิดว่าตัวมั่นคงดีแล้วนะเพราะไม่งั้นเราก็จะล้มลงได้ นะครับ บางครั้งเราบอกว่าเอ้ยเราตัดสินใจแล้วเราแน่นอนเลยเนี่ยเราเดินกับพระเจ้าเราไม่พลาดหรอก นะครับแต่พอ มันมีสิ่งล่อลวงที่มากขึ้นที่มันหนักกว่าเดิม นะเราก็อาจจะพลาดได้ เงินเล็กน้อยอาจจะไม่ทำให้เรา กลายเป็นคนโลภหรือว่าไม่สัตย์ซื่อหรือคดโกง แต่ถ้าเงินมันจำนวนมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเงินมันจำนวนมาก มันก็สามารถที่จะล่อลวงผู้เชื่อให้เรา ได้หลงไปได้เหมือนกันเหมือนกับบาลาอัมในเวลานี้นะครับที่สุดท้ายคือรอบสองมาแล้ว ก็เลยยังอยากจะได้เงินน่ะ ก็เลยบอกว่าให้อยู่แล้วก็ขอฟังเสียงพระเจ้านะอันนี้เราอ่านไปไม่ถึงแต่ว่าถ้าเราอ่านต่อไปอีก2 สองข้อนะเราก็จะเห็นว่าสุดท้ายบาลาอัมไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้านะพระเจ้าบอกว่าให้ไปได้นะจงไปตามถ้าเกิดว่ามีผู้ชายมาเรียกเขา นะแต่ว่าถ้าเราอ่านต่อไปก็คือสุดท้ายวันรุ่งขึ้นไม่ได้มีใครมาเรียกบาลาอัมเลยนะแต่บาลาอัมลุกขึ้นผูกลาจัดของนะออกจะไปเลยนะโดยที่ไม่ได้รอว่าเอ้ยมีคนมาเรียกนะ ทำให้เราเห็นว่านี่คือความไม่เชื่อฟังพระเจ้านะเพราะว่าใจเนี่ยอยากจะไปแล้วอ่ะคือใจอยากจะได้ ไอ้ทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศที่เขาเอามาเสนอให้อ่ะ แล้วการที่ไปถามพระเจ้าเนี่ยก็เป็นเหมือนแค่ พอเป็นพิธีเท่านั้นเองนะพอไปถาม แล้วพอพระเจ้าบอกนะหาช่องทำเป็นไม่เข้าใจทำเป็น หลบเลี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคือไม่ได้เชื่อฟังเพราะว่าใจเนี่ยไปแล้วทำให้เราเห็นว่านี่ที่บอกว่า เราปฏิบัติทั้งพระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้ ในชีวิตของเราก็เหมือนกันถ้าเรามีความโลภนะถ้าคัมภีร์บอกว่าความโลภ จะเป็นต้นเหตุ ของบาป มากมายเลยนะครับถ้าเราโลภเสีย จบเลยนะเราก็จะ ตกลงไป ในบ่วงในล่อลวงเราไปสู่การทำบาปต่างๆได้มากมาย นะครับ นะหลายครั้งคริสเตียนเองก็ผู้เชื่อบางครั้งเราก็เป็นนะเราไม่ใช่ว่าโลภอะไรหรอกนะแต่อันนี้บางครั้งคือ เราเหมือนอธิษฐานถามพระเจ้าอะแล้วต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะเวลาที่เราบอกว่าเอ้ยเราอธิษฐานถามพระเจ้าแต่พอถามแล้ว พอพระเจ้าบอกแล้วเรา ไม่เชื่อฟัง นะถามพระเจ้าว่าเอ๊ะพระองค์เจ้าข้า ลูกจะแต่งงานกับคนคนนี้ดีไหมคนที่ใช่คู่น้ำพระทัยไหมนะ ถ้าพระเจ้าบอกว่าไม่ใช่แต่เราชอบมากเลยเฮ้ยแต่เขา หล่ออ่ะเขาเอาใจใส่อ่ะเฮ้ยเขา บ้านก็ฐานะดูดีก็ดูดีไปหมดเลยนะพระเจ้าทำไมพระเจ้าบอกว่าไม่ใช่คู่น้ำพระทัยอ่ะนะ แล้วเราก็อาจจะเลือกที่จะไม่เชื่อฟังเลือกที่จะฟังเสียงความคิดของตัวเราเอง นะหรือถ้าพระเจ้าบอกตรงกันข้ามกันนะเราก็เอ๊ะแต่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้ หลายต่อหลายครั้งนะ พระเจ้าเมื่อเราถามพระเจ้าเนี่ยเราดูเหมือนว่าเป็นคนที่แสวงหาดูเหมือนเป็นคนที่ถามแต่เราต้องระมัดระวังมากเลยเพราะว่าหลายต่อหลายครั้งที่เราเห็นก็คือ พี่น้องผู้เชื่อนี่แหละอธิษฐานถามแต่ว่าพอพระเจ้าตอบแล้วมันไม่ตรงใจเราเราก็เลยเลือกที่จะ ไม่ฟังนะเลือกที่จะมีเหตุผลข้ออ้างอย่างอื่นที่จะมาบอกว่าทำไมเราถึงไม่ฟังเสียงของพระเจ้าตรงนั้น นะอีกอย่างหนึ่งที่เราก็ต้อง ที่เราเห็นกันนะคือว่าบางครั้งเหมือนกันอธิษฐานถามแล้วนะแต่พระเจ้ายังไม่ทันตอบนะ แล้วเราก็ เร่งทำไปก่อนนะคือเราไม่รอคำตอบจากพระเจ้านะ อันนี้ก็ ไม่ยกตัวอย่างดีกว่านะเนี่ยบางครั้งต่อหลายครั้งพอเราคือใจเราอยากได้อะนะแล้วก็แต่ละเขาบอกให้ถามใช่ไหมเราก็ถามพอถามแล้วพระเจ้าไม่ตอบสักทีนั้นก็เอาเองเลยแล้วกันจัดการเองเลยแล้วกันนะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่เราต้องระมัดระวังนะเมื่อเราถามเราต้องมั่นใจแล้วเราต้องเชื่อว่าพระเจ้าทรงฟังและพระองค์จะทรงตอบ นะถ้าเราถามแล้วพระองค์ยังไม่ตอบเราก็ถามใหม่ เราก็ถามอีกแล้วก็อธิษฐานนะ หรือถ้าตอบแล้วเรายังไม่มั่นใจนะเราก็อธิษฐานเราก็ถามใหม่ ถามได้อีกนะครับเราจะถามพระเจ้า2ครั้งก็ได้ในพระคัมภีร์ก็มีนะถามแล้วพระเจ้าตอบแล้วแต่ว่าเฮ้ยแต่ยังไม่มั่นใจอ่ะเฮ้ยพระเจ้าบอกให้ออกไปรบแต่ว่า เรามีกันแค่นี้เองนะยังมีความกลัวอยู่เดี๋ยวขอถามไม่แน่ใจใช่น้ำพระทัยพระเจ้าไหม นะก็อธิษฐานใหม่ พอพระเจ้าตอบใหม่เหมือนเดิมนะก็เกิดเป็นความเชื่อ ในชีวิต ของพวกเราเนี่ยเหมือนตัวอย่างนกกับแมรี่เนี่ย คือเรื่องบางครั้งเรื่องใหญ่ๆเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ย พวกนกอธิษฐานแมรี่จะอธิษฐานถามประมาณ3รอบนะ ต้องให้พระเจ้าตอบ3รอบอะยืนยัน confirm ว่าใช่นะเพื่อที่มันไม่ใช่ว่าเราคิดไปเองหรืออะไรแต่ให้ได้คำตอบชัดเจนจากพระเจ้าถึง3รอบเราถึงจะทำกันในเรื่องที่สำคัญสำคัญ นะครับแล้วเมื่อเราถามยืนยัน3รอบเราจะเป็นความเชื่อเราจะเป็นความมั่นใจ ว่านี่เราได้ถามพระเจ้าแล้วนะนี่คือคำตอบจากพระองค์นะ เพราะว่าหลายต่อหลายครั้งเมื่อเราถามพระเจ้า แล้วพระเจ้าบอกให้ทำเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีปัญหานะ หลายครั้งเราทำไปแล้วเราก็เผชิญกับปัญหาเผชิญกับความยุ่งยากใจ แต่เมื่อเรามั่นใจว่าเราถามแล้วเนี่ยถึงเวลาเราจะมา บอกกับพระเจ้า ว่า เรารู้ว่าพระเจ้านำเราอยู่พระองค์บอกให้ลูกทำไม่ใช่เหรอ นะแล้วพระเจ้าก็จะมีทางออกมีทางแก้ให้กับเรานะครับเราจะรู้ว่านี่ไม่ใช่ว่ามาจากการทำตามใจของเราเอง นะครับเพราะฉะนั้นหนุนใจพวกเราว่าเป็นเรื่องที่ดีในการที่เราจะแสวงหาและถามพระเจ้า ก่อนที่เราจะทำอะไรนะครับเหมือนที่พี่น้องแบ่งปันกันมาแต่ว่า เมื่อเราถามแล้วประเด็นต่อมานี่แหละ คือสิ่งที่จะบอกว่า เราจะเป็นยังไงนะคือไม่ใช่สักแต่ว่าถามแต่ถามแล้วเรารอคอยคำตอบจากพระเจ้าไหมเราถามแล้วเมื่อพระเจ้าตอบแล้ว เราเลือกที่จะเชื่อฟังและทำตามไหมถ้าหากคำตอบนั้นมันไม่ตรงใจของเรานะครับนะนี่ก็เป็นสิ่งที่อยากหนุนใจพวกเราในวันนี้นะครับ นะอธิษฐานด้วยกัน พระองค์เจ้าข้าลูกอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์เพราะพระองค์เป็นพระเจ้า ผู้ทรงฟัง และพระองค์เป็นพระเจ้าเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์เป็นพระเจ้าผู้ทรงนำพาชีวิตของเราอยู่เป็นพระเจ้าผู้ทรงมีคำตอบให้กับทุกเรื่องของชีวิตเมื่อเราได้ถามพระองค์จะทรงฟังและพระองค์จะทรงตอบ ลูกอธิษฐานเผื่อพวกเราและบรรดาผู้เชื่อต่างๆ ที่เมื่อเขาได้แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ เมื่อเขาได้แสวงหาการทรงนำและน้ำพระทัยของพระองค์ ให้เขาสามารถที่จะอดทนรอคอยคำตอบที่มาจากพระองค์ที่เขาจะไม่ด่วนเร่งร้อนไปตามใจของเขาแต่เขาจะรอคอยเวลาของพระองค์เพราะเวลาของพระองค์ก็เป็น เวลาที่ดีที่สุดเสมอ เราเชื่อวางใจเช่นนั้น และลูกอธิษฐาน ที่เมื่อพระองค์ทรงตอบเขาแล้ว ที่เราจะตัดสินใจ และที่เราจะเชื่อฟังและกระทำตาม โดยที่ไม่มีเหตุผลข้อแม้ข้ออ้างอื่นใด ที่จะมา บอกกับพระองค์หรือที่จะทำให้เรานั้นเลือกที่จะ ไม่เชื่อฟังและกระทำตามพระองค์ พระองค์เจ้าข้าอย่าให้ใจของเรานั้นจะเป็นใจที่รักในทรัพย์สินเงินทองหรือรักในสิ่งของของโลกมากกว่าการที่จะรักที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ มากกว่าการที่จะรักที่จะเข้ามาแสวงหาและฟังพระองค์พึ่งพาพระองค์ ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน